โอ้โดนเลยลูกนี้ โอ้ยังเซฟอยู่ฮะ โอ้ยังเซฟอยู่ฮะ <laughs> มิลิน มิลิน โอ้โหแล้วนี่ครับกักโปเรียบร้อยฮะ ไปครับ ไปครับยังได้อยู่กักโปนี่ไงโอ้โห
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าศูนย์ฟุตบอลนี่เคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็ออกไปนะครับ ซึ่งตัวการ์ดเนี่ยผมก็ยังเก็บไว้แทบจะทุกการ์ดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีอัปเดตหลายๆอย่างมาเนื่องจากอ่าการ์ดดำก็เริ่มเป็นตอนนี้นักเตะมันเริ่มเป็นรู้สึกว่าเป็น up skill ที่เป็นเป็นอ่ะสีรุ้งอ่ะอ่าเป็น up skill เพิ่ม stat นะครับส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นหมดเลยแล้วในศูนย์ฟุตบอลของเรานักเตะที่เข้ามามันก็เป็นตัวที่อัพอัพลุงได้นะครับ เกือบทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็หลังจากแมนยูลิเวอร์พูลเจอกันนะครับช่ำๆแดงเดือดนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็คาบ้านให้กับแมนยูไปสองประตูต่อหนึ่งเจ็บไปถึงหัวใจนะครับโอ้โหเรียกว่าลิเวอร์พูลนี่ก็ทำสถิติได้นะครับก็แพ้ติดต่อกันสี่นัดใช่ไหมสี่นัด <laughs> อ่ะช่างมันไม่เป็นไรครับอ่าการกีฬามีแพ้มีชนะ <laughs> ปลอบใจตัวเองเอามาดูหน่อยครับแมตช์สำคัญนะครับตัวนี้สามารถเล่นได้แบบง่ายๆนะครับผมเล่นตัวอ่ามาดริดไปเนี่ยตัวเนี้ยชนะได้แบบง่ายๆเลยเพราะว่ามันไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนก็สามารถเก็บแต้มได้อ่าทีมละห้าสิบแต้มนะครับสี่ทีมก็เป็นสองร้อยแต้มนะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับแล้วก็ไอตัวหนึ่งร้อยหกเนี่ย โอ วี อาร์ ของทีมหนึ่งร้อยหกเนี่ย ที่มันขึ้นตรงอันแรกลูกศรสีเขียวเนี่ยมันสามารถได้อีกอ่าหนึ่งร้อยนะครับได้อีกหนึ่งร้อยเก็บแต้มนะครับแล้วก็เนี่ยคือนักเตะที่เข้ามาให้เราแลกในอ่าสัปดาห์นี้นะครับนักเตะมันจะอัปเกรดนะครับตามอ่าเลเวลของนักเตะมันก็จะมีการเพิ่ม โอ วี อาร์ ด้วยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะผมยังยังไม่แน่ใจว่าจะเหมือนเดิมไหมเพราะว่าอันอ่าการ์ดดำอันก่อนเนี่ยศูนย์นักเตะมันเพิ่มตาม skill นักเตะเลยนะครับ โอ วี อาร์ มันเพิ่มไปเรื่อยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยสี่สิบลูกบอลหรือสี่อ่าสองร้อยสี่สิบอ่าคะแนนแต้มเนี่ยมันก็มีตัวอย่างแรกที่จริงอ่าซาร่าก็หน้าแรกแต่ว่ามันเป็นร้อยแปดไงผมมีร้อยเจ็ดอยู่ซึ่งมันอ่าไม่ได้อ่าเห็นไหมครับมันเป็น skill up ลุงมันไม่ได้แถมมาตัวมันไม่ได้แขวนอ่ะเขาเรียกว่าตำแหน่ง เอส ที มาผมก็เลย ยังดีกว่ายังเอาไว้ก่อนเนื่องจากซาร่าตัวเก่าก็น่าจะได้อยู่แต่ว่ามันอัพลุงนะตัวนี้นะย้ำนะก็สองตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู กับ อาร์ เอ็ม นะครับ อาร์ ดับเบิลยู กับ อาร์ เอ็ม เลยตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับซาร่าแต่ว่าแต้มผมไม่น่าถึงนะครับแต้มเท่าไหร่ซาร่าสามร้อยนะครับแต้มสามร้อยก็ไปเล่นไอ้ตัวนั้นได้อยู่นะครับแต่ว่าเราอยากเล่นวันนี้เลยก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังขาดในตำแหน่งของลิเวอร์พูลก็คืออ่าตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ซึ่งกัปโปตัวที่มีมาให้เนี่ยที่ซื้อขายกันในตลาดได้ตอนนี้มันเป็นตำแหน่ง เอส ที ก็มีแขวน แอล ดับเบิลยู มาไหมมันก็มีแขวน แอล ดับเบิลยู แต่มันไม่ได้ตรงตำแหน่งนะครับแต่ตัวนี้มาในแค่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด อืมโอกาสจะขึ้นไปหนึ่งร้อยเก้าไหมหนึ่งร้อยสิบไหมไม่รู้นะครับแต่ว่า stat ภายในมันเล่นได้ละนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเนี่ยการยิงฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองการยิงหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะนะสร้างร่างกายดีนะครับดาวก็เสียดายมาแค่อย่างละสี่ดาวแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเล่นได้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู work rate กันก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไร work rate ตัวนี้เสียดายนิดนึงนะที่มันเป็นปานกลางปานกลางเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่าน่าจะสองตำแหน่งหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ อ่าสองตำแหน่งครับเป็น แอล ดับเบิลยู กับ แอล เอ็ม นะครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเล่นปีกในอ่าเลนแลน อ่าแดนกลางนะครับมันก็เลยให้ดาวมาแค่นี้นะครับแล้วก็ work rate เป็นปานกลางปานกลางด้วยนะครับ แต่ผมจะลองเอาไปเล่นดูเนื่องจากมันขาดจริงๆนะครับแล้วผมก็ทำ full ลิเวอร์พูลอยู่นะครับอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวผมแลกไปเลยแล้วกันนะครับกักโปนะครับอ่าสองร้อยผมมีสองร้อยสี่สิบแลกได้เลยสองร้อยสามสิบนะครับ จริงๆต้องบอกเลยว่าการ์ดอ่าศูนย์ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอ่านักเตะที่ค่อนข้างที่จะไม่รู้นะเพราะอะไร เอ ไอ มันดีมากนะครับ เอ ไอ มันเก่งมากนะครับเพราะหลายคนน่าจะลองดูแล้วน่าจะรู้มาตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะครับใน patch ก่อนไม่ซีซั่นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนครับว่าผมจะสามารถอัพเทรนไปได้ที่เท่าไหร่นะในส่วนของกักโปนะครับ อ่าแบบนี้เลยครับ ตัวสำรองนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูลก่อนอ่าลิเวอร์พูลนี่ฮะ ตอนนี้นะครับกักโปผมมันยังเป็นอ่าตัวที่เป็นตำแหน่ง เอส ที นะครับแล้วก็โยกมาเล่นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเรามีตัวที่จะสามารถมาเล่นได้แล้วแล้วก็ โอ วี อาร์ เยอะกว่าด้วยนะครับอ่ะต้องเอาออกตัวหนึ่งโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมย้ายเลยนะครับย้ายจากกักโปตัวนั้นมาเลยแล้วก็จะขายทิ้งไปนะครับอ่ะไปดูซิว่า พอจะเพิ่มแรงได้กี่แต้มนะครับอ่ะ ไปก่อนเลย เม็ดเขียวก่อนเลย เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้นะครับก็ได้เม็ดเดียวโอเค <laughs> แต้มไม่พอ อ่ามาดู skill ก่อนอ่าเปิดปีก โอเค up skill ไปฮะ เดี๋ยวเรามาย้าย train มันดีตรงนี้ครับที่นักเตะมันสามารถ train อ่าสามสิบได้เลยไม่ว่าจะเม็ดอะไรก็ตามเนาะ ไหนกาโปตัวเมื่อกี้อ่าย้ายเลยครับ ถ่ายทอดการฝึกฝน อ่าถ่ายทอดการฝึกฝนเลย ไหนล่ะนี่ไงการ์ดดำลิเวอร์พูลผมยังมีเยอะเลยนะแต่ว่ามันเป็นการ์ดเก่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะไอ้นี่ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับการ์ดมันก็คล้ายๆกัน โอเคปลดล็อก ก็มีอ่าโซบสไลด์ด้วยนะมีมาม่ามีโอ้หลายอย่างเลย นะครับโอเค ก็ ลองฝึกดูอีกสักหน่อยครับ อ่าโอเคประมาณนี้ครับ สุดไหมได้ไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ ฝึกไปครับ สามสิบเต็มมาดูซิว่า จะได้ไหมนะครับ นี่คือ กักโปในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ที่ถูกต้องนะครับตรงตำแหน่งนะครับ โอ้โหวิ่งหนึ่งร้อยหกสิบสองการยิงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูสักเกมหนึ่งแล้วกันมาลงแรงกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรในส่วนของกักโปนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ผมก็เดี๋ยวนะซาร่ายังไม่มาเดี๋ยวก็รอดูก่อนตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะครับยังเอาเคียซ่าเล่นได้อยู่เคียซ่าก็เล่น R อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ อาร์ เอ็ม ได้นะครับส่วนกองหน้าก็เดี๋ยวอีซักเดี๋ยวเดี๋ยวผมแลกแน่นอนอีซักนะครับมีแต้มแล้วนะครับอาจจะต้องตอนนี้รอดักซื้อนักเตะอยู่เพื่อจะเอานักเตะเนี่ยไปแลกจิ๊กซอว์นะครับโอ้โหมันต้อง หลายอย่างหลายอย่างเลยนะครับ อ่ะ ไปดูกันสักเกมหนึ่งฮะ ไปเล่นกันแบบสดๆเลยนะครับ อ่ะกดพร้อมครับแล้วก็เสื้อลิเวอร์พูลก็มีทั้งเสื้อหลักตัวใหม่แล้วก็เป็นเสื้อตัวที่ผมแลกเปลี่ยนมาเป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะเสื้อ สองพันอ่ะยุคสองพันนะฮะเสื้อแบบโหตำนานยุคตั้งแต่สมัยเจอหลาดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากไม่รู้ว่าได้แลกกันหรือเปล่านะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบแฟนลิเวอร์พูลนะแลกไว้นะครับ มา ลองดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
El día iba dando sus pasos y a la hora de
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันเนาะได้เล่นนักเตะของอ่าศูนย์นักเตะตัวแรกด้วยนะครับไม่รู้ว่าพลังไอสัญญาณจะดีหรือเปล่าวันนี้ดูสัญญาณไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่เลยนะครับวันนี้
Tenemos testigo de un gran partido de fútbol entre dos clubes.
อ่ะ มาดูกันครับส่วนอีซักนะครับเดี๋ยวได้ลองแน่นอนโอ้โหเนี่ยเน็ตมาแล้วครับเน็ตแจ้งเตือนมาแล้วครับ จับมือกันก่อนจับมือกันก่อนอ่า
La verdad que es un placer.
แพ้ชนะอย่าว่ากันนะผมแค่อยากลองดูในส่วนของกักโปว่าจะเล่นเป็นยังไง
Que va a quedar en los anales de la historia.
นี่ไง นี่ครับกักโปเฮ้ยลืมดูว่า skill ติดตัวคืออะไรอ่ะ
Hugo Ekitike.
มาแล้วครับกักโป อยากรู้ว่า skill ติดตัวคืออะไร อ๋อหลอกยิงฮะโทษโอ้โหใครวะเนี่ยมิลินอุ้ยตัวนี้ ทำไมมันดีจัด โอ้ยโดนเลยลูกนี้ โอ้ยังเซฟอยู่ฮะ โอ้ยังเซฟอยู่ฮะ <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปแล้วครับติเก้ กักโปฮะนี่กักโปตัวใหม่ซัดลูกนี้โอ้โห โอ้โหได้ไหมได้ไหมไม่ได้ฮะ <laughs> ก็คือ โอ้โห คือต้องยอมว่าประตูตัวนี้มันเดือดจริงฮะ เอติเก้ไป เอติเก้โอ้โห รีวิวมิลินไปเลยได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย ใครที่ถามว่ามิลินได้ไหมนะครับนี่แหละผมรีวิวให้เลยครับ เดือดจริง
Se viene una oportunidad.
มิลิน มิลิน โอ้โห แล้วนี่ครับ กักโป เรียบร้อยฮะ กักโป เรียบร้อยเลยฮะ
La pizarra está el
ต้องยอม ต้องยอมลูกนี้ นี่ฮะ เป็นอ่า skill นี่ครับ หลอกยิง แล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ
Y encima
เรียบร้อยเลยฮะ
termina en gol la jugada.
โอ้โห ถือว่าได้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่ว่าต้องยอมนะ ยอมเพราะว่าผู้รักษาประตูฝั่งเขาค่อนข้างที่จะเก่งมาก เก่งแบบ
Saca la pelota para alejar el peligro.
มิลิน โอ้โห ยอม ยอมจริง ไม่คิดว่าจะเซฟขนาดนี้นะ เห็น โอ้โห เห็นเขาบอกกันว่ามิลินแบบเซฟมาก ไม่คิดว่าจะเซฟเหนียวขนาดนี้
Federico Chiesa.
อุ้ย เคียซ่า ไม่ได้ อุ้ย ออกข้าง ออกข้าง
Gyökeres. Se viene el descanso, una victoria parcial para el Liverpool, aunque por poco,
ปั๊บ นี่ไง ปั๊บ นี่ไง
pero le da tranquilidad, ¿no? Bueno, señores, ha llegado el momento del descanso, pero solamente
โอ้โห ดิเก้
Es una buena oportunidad.
อือดิเก้จัดไปอีกหนึ่งลูกฮะ <laughs> อิดิเก้จัดไปอีกหนึ่งลูก สวยๆเลยฮะ นี่แหละครับ อิติเก้กับอ่าตัวกัปโปเนี่ยเป็นอ่า skill หลอกยิงทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนส่วนเกซ่าเนี่ยเป็นอ่ารูเล็ตนะครับ แล้วก็พลังงานหมดแล้วนะครับ จริงๆก็ต้องมีอ่าตัวอีซักนะมา
Ahora se viene un saque de meta.
มาสำรองจะดีมากนะครับ เพราะว่า
Por ahora.
สองตัวผมต้องบอกว่ามันเก่งอ่าหน้าเดี่ยวหมดเลยนะอีซักก็เก่งหน้าเดี่ยวนะครับ แต่ว่าด้วยความว่าพลังงานของเขามันน้อยนะครับ แล้วก็จะเอามาแบบ เอามายืนหน้าคู่ซะส่วนใหญ่นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ พลังงานน้อยทั้งคู่เลย
Placer.
ไหน โอ้
Buenísimo el intento, pero la cancha tiene sus límites.
ฟิมปงอะ เสียดายครับ ฟิมปงนี่ก็เจ็บยาวนะครับ งั้นมีโอกาสนะครับลิเวอร์พูลที่จะสู้ทีมอื่นเขาได้นะครับ เกือบโดนแล้วนะ
Gyökeres.
อันนี้อะไรอ่ะ เกียวเกเลส
Viene atacando, no está solo. Qué buena forma
ฟิมปงนี่ก็ลงเล่นหลายตำแหน่งนะ
Cody Gakpo. Ekitike.
ไปแล้วครับ
Gakpo.
ไปแล้วจ้า กักโป กัก โป
Ahí va Cody Gakpo.
เปิดมงได้ไหม กักโป โอ้โห ทำไมมันเซฟจังวะ
Salvado una clase de frentazo espectacular.
ทำไมมันเซฟจังวะ เดี๋ยว
Berts.
โอ้โห กักโปจ่ายไม่ผ่าน
Regaló el balón a Liverpool.
ตอนนี้หัวก็เหลืองๆกันหมดแล้วนะ
Se planta
ฟานไดถือถ้วย ตัวนี้โอ้โหยิงไกล
Tapa el arquero, pero ahí sigue la pelota.
เกือบโดนนะครับ
Y ahí termina todo.
ไปแล้วครับ โอ้โหผิดทางครับ
Pierde la posesión ahora.
หลอกยิงผิดทางฮะ
Ahí va Cody Gakpo.
ไปครับ ไปครับ ยังได้อยู่ กักโป นี่ไง โอ้โห ยังได้อยู่ฮะ แล้วก็ดูลูกนี่จังหวะนี่เบียดเบียดแล้วก็นี่ครับหักลงซ้ายมาแล้วก็นี่ฮะแล้วก็ สับด้วยซ้ายเรียบร้อยฮะ กักโปฮะ ผมบอกแล้วว่าไอตัวการ์ดดำเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับผมบอกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกองหน้านะครับเอาเป็นซาร่าลงแล้วนะ ซาร่านี่เล่นหน้าได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่มันไม่ได้แถม skill มันก็เรียกไม่ได้แขวน skill มาให้ กักโปก็เริ่มหัวส้มแล้วนะครับแต่ว่าอิติเก้ แดงไปแล้วครับ ใครใครวิ่งไปเวียด เวียดครับเวียดครับว่าไงเวียดโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยฮะถ้าเวียดได้ปั่นนี่ บอกเลยว่า สุดขอบสุดขอบนะฮะ <laughs> สุดขอบแน่นอน นี่ฮะ โอ้โหดูครับ ปั่นได้สุดขอบมาก สี่ศูนย์ <laughs> สี่ศูนย์เขาจะกดออกไหมเนี่ยอยากให้เขาสู้หน่อยนะ ซี เอ็ม ก็ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ต้องมีต้องสบอสไลน์นะครับสบอสไลน์มันเป็นอ่า เปลี่ยนได้อยู่ เวียดโอ้โหเวียดหัวแดงครับไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวต้องเอาสบอสไลน์นะครับแล้วก็จบเกม สี่ศูนย์ นะครับกักโปเก่งไหมถ้าเป็นเม็ดแดงก็น่าจะเก่งกว่านี้นะครับน่าจะเก่งกว่านี้ ถ้า ถามว่าควรแลกเปลี่ยนไหมก็คุ้มนะครับคุ้มที่จะแลกเปลี่ยนมาเล่นนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับดีเลยแล้วก็เป็นนักเตะที่ตรงตำแหน่งด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นก็เดี๋ยวลองอ่าอัพไปให้สุดก่อนนะครับให้เขาเป็นเม็ดส้มก่อนว่ามันจะเก่งกว่านี้ไหมแล้วต้องย้ำอีกทีนะครับว่าตัวนี้ไม่มีขายนะครับไม่มีขายทุกคนอยากได้ต้องไปเล่นกิจกรรมและแลกเปลี่ยนเอาเท่านั้นนะครับ อ่ะมาประมาณนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ